สาย full team รายงานตัวครับคุณผู้ชมนี่ครับสำหรับที่ผมจัดมาตอนนี้ ไม่คิดว่าจัดจริง ๆ จังๆ จะได้แบบนี้เลยนะ full ปารีสครับเปเชใน ID ผมขาดตำแหน่งเดียวครับวันนี้เราจะไปล่าเดมเบเล่ตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็เหมือนเดิมนะ ขอกำลังใจหน่อยครับ เพราะว่าคนที่ดูส่วนใหญ่ครับยังไม่กดติดตามเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องแล้วก็เพจด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริง ๆนะครับสำหรับการ support กันเนาะไปคุณผู้ชมคือเหลือตำแหน่งขวาเมื่อกี้คือปารีสถ้ามานะ300ทองถ้ามานะครับ เดมเบเล่แต่ผมชอบสับสนกับคำว่าเอ็มบัปเป้มากเลยนะครับ คือไหนอะแล้วก็นี่มีแพ็คพวกนี้ด้วยนะครับผมใครสนใจก็ไปจัด แต่นี่สนใจตำแหน่งเดียวครับ เดมเบเล่ปีกขวาแล้วก็ตัน 100 ด้วยนะครับ ถ้าผมได้มาคือแผงบน 4 คนเมื่อกี้เนมา100แล้วนะครับผมเมสซี่100เอ็มบัปเป้100ครับ ถ้าเดมเบเล่100มันจะโคตรฟิน นะครับ คนอื่นอุ้ย เอ้ามีฮาคิมี่ด้วยนี่ว่า เอาถ้าได้ฮาคิมี่ด้วยนะครับผมก็สุดเลย ฮาคิมี่มีลูกตันเท่าไหร่ผมมีตัวตัน 98 อยู่เมื่อกี้นะครับปารีสมา 2 แต่ขอเดมเบเล่ full ปารีสผมจะโคตรสวยแน่นอน 3 2 1 ไม่ต้องพูดเยอะแล้วก็มา ขอเสื้อ มีพลุข้างในสีเขียว อันนี้ผมจับทางไม่เคยจะถูกนะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่ขอลุ้นสี โอ้โห ขาวมันเลยว่ะ ลาลิก้าเบอร์6กับตันทีมนาโช นี่ได้ข่าวว่าจะอำลาแล้วนะหลังจบซีซั่นนี้ โอ้โห เหลืออีก2เปิด เดมเบเล่ผมจะมาหรือเปล่าเนี่ย คือผมอยากได้มากนะตอนนี้ ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่พอจัด full ปารีสเท่านั้นแหละเมื่อกี้นะครับ คือ 11 ตัวจริงไม่รวมเดมเบเล่ที่คิดว่าจะมาเนี่ย มันสวยนะ โอ้โห แล้วประเด็นคือ บูทด้วย แล้วดูครับเลี้ยงบอลขนาดนี้ มีจบสกอร์มาให้ครับ speed ต้นออกตัวขนาดนี้ โอ้ย คือแบบ ผมขอได้ไหม ผมขอได้ไหม3 2 มา ขอเธอเพื่อ full ปารีสที่โคตรจะสวย ไม่มีแสงสีอะไรเลยนะ มีแต่บอลลูน แล้ว โอ้โห ขาวอีกแล้ว โอ้โหมาดริดมาคู่บาเบเด้ โอ้แต่ผมอยากได้เดมเบเล่ ผมอยากได้เดมเบเล่ แต่บาเบเด้น่าจะเก่งนะ เห็นว่า100เหมือนกัน แต่คือโอ้โห ทำร้ายจิตใจกันเกิน คือผมอยากได้เดมเบเล่จาน โอ้โหแต่บางคนอาจจะอยากได้บาเบเด้หรือเปล่าที่จริงสลับกันได้ที่ผมสลับแล้วนะ อุ้ยแต่ผมอยากได้เดมเบเล่ โอ้โหหนักแล้วโคนามิ จะอะไรกับผมขนาดนั้น ผมขอเดมเบเล่เนี่ย3 2ขอเถอะวะ เดมเฮ้ย โอ้โหออก3เปิดนี่คือสีไม่เหมือนกันสักเปิดอะ สนามไม่เหมือนกันสักเปิดอะ โอ้โหไม่ใช่แล้ว โอ้โหเชซุส กาเบียวเชซุส อาการหนักว่ะแพ็คนี้ จบกันที่ทำมา อุตส่าห์ทำฟูปารีสมาโคตรดี โอเคทุกคน ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอ้ย สาย full team รายงานตัวเจ๊งอีกแล้วคลิปนี้ โอ้โหได้เจซุส แต่ก็อย่างน้อยก็อาร์เซนอลใช่ไหมแต่คือผมมีตัวอื่นแล้วไงเจซุสผมมีตัวหน้าม่วงแล้ว โอเคเจ๊งว่ะทุกคนไปแล้วฝากด้วยครับผม